พิษภัยของยาเสพติด ยาเสพติด ความหมายของยาเสพติด ยาเสพติดให้โทษหรือสิ่งเสพติดหมายถึง ยาหรือสารเคมีหรือวัตถุชนิดใดๆ เมื่อเสพเข้าสู่ร่างกายแล้วไม่ว่าจะโดยรับประทาน ดม สูบ ฉีด หรือวิธีใดก็ตาม ทำให้เกิดผลต่อร่างกายและจิตใจ ประเภทของยาเสพติด หนึ่ง ออกฤทธิ์กดประสาท เช่น ฝิ่น มอร์ฟิน เฮโรอีน เซโคบาทิบาต เหล้าแห้ง หรือโซโคบาล ทำให้ประสาทมึนชา สมองอารมณ์จิตใจเฉื่อยชา สอง ออกฤทธิ์กระตุ้นประสาท หนึ่ง แอมเฟตามีน กระท่อม โคเคน พวกยาม้า ยาขยัน กระตุ้นเร่งประสาททำให้เกิดนิ่ว ตื่นตัว กระวนกระวาย ประสาทไหวตัวอยู่เสมอ สาม ออกฤทธิ์หลอนประสาท เช่น แอล เอส ดี ทำให้เกิดประสาทหลอน เห็นภาพผิดไปจากปกติ สี่ ออกฤทธิ์ผสมผสานกัน ทั้งกดประสาท กระตุ้นประสาท และหลอนประสาท เช่น กัญชา อาการ เด็กที่ติดยาเสพติดมีลักษณะอาการที่สังเกตเห็นได้หลายชนิด ทั้งทางด้านร่างกายและพฤติกรรม แสดงออกได้ดังนี้ หนึ่ง หน้าตาเฉยเมย แบบคนที่มีความทุกข์ สอง ความประพฤติเปลี่ยนไป ละเลยกิจวัตรประจำวัน ระเบียบวินัยลดหย่อน สาม กลายเป็นคนเจ้าอารมณ์ หงุดหงิดผิดปกติ โมโหง่าย สี่ อาจมีอุปกรณ์เกี่ยวกับยาเสพติด เช่น กระดาษ ตะกั่ว หลอดกาแฟ ไม้ขีด หลอดฉีดยา เป็นต้น ห้า ใช้เงินเปลืองผิดปกติ มีหนี้สิน บางครั้งขโมย สาเหตุของการติดยาเสพติด ทางด้านร่างกาย การจัดหาหรือซื้อสารยาเสพติดด้วยตนเอง เนื่องจากมีอาการปวดทางร่างกาย พวกรักษาตนเอง เช่น ประสบอุบัติเหตุ แพทย์ให้ยาระงับปวดอยู่ชั่วขณะหนึ่ง ภายหลังได้ใช้ยาโดยไม่ปรึกษาแพทย์เพื่อช่วยตนเอง เลยทำให้ติดยาโดยไม่ได้ตั้งใจ ทางด้านจิตใจ หนึ่ง พวกบุคลิกภาพผิดปกติ เช่น ต่อต้านสังคม ก้าวร้าว ชอบพึ่งพาผู้อื่น แยกตัวเองหรือซึมเศร้า สอง สภาพครอบครัวแตกแยก พ่อแม่ไม่เข้าใจกัน เด็กขาดความอบอุ่น หรืออบรมเลี้ยงดูไม่ถูกต้อง หรือมีคนในครอบครัวติดสารเสพติด ทางด้านสังคม หนึ่ง ถูกเพื่อนชวนอยากลอง สอง อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ใกล้ชิดกับพวกติดสารเสพติด สาม ความกดดันทางสังคม เช่น มีปัญหาทางเศรษฐกิจ ไม่มีงานทำ โทษของการติดยาเสพติด โทษต่อร่างกายและจิตใจ หนึ่ง ทำลายประสาทสมอง จิตใจเสื่อม ซึมเศร้า กังวล เลื่อนลอย และเป็นโรคจิตจากพิษยานั้นๆ สอง ร่างกายสูบฉีดอ่อนเพลีย สาม ประสบอุบัติเหตุได้ง่าย เพราะการควบคุมทางกล้ามเนื้อและระบบประสาทบกพร่อง โทษต่อสังคม หนึ่ง เป็นภัยต่อสังคม สอง มีโอกาสเป็นอาชญากรประเภทลักขโมยได้ง่าย เนื่องจากมีรายจ่ายสูง โทษต่อส่วนรวมและประเทศชาติ หนึ่ง เป็นภัยอันตรายต่อผู้อื่นชุมชน และประเทศชาติ เพิ่มงบประมาณของประเทศในการป้องกันปราบปรามและบำบัดรักษา สอง ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของประเทศ